รีวิวไฟโซล่าเซลล์ เอช วาย สามร้อย วัตต์นี่แล้วก็ตอนนี้ครับมีรุ่นใหม่มามาได้สักพักแล้วแหละมันหมดไปแล้วมันกลับมาอีกแล้วคือ พี วาย สามร้อย วัตต์ครับนี่ครับสองรุ่นนี้ต่างกันยังไงก็คือมันต่างแตกต่างแค่หน้าตาครับแต่เรื่องสเปคเอยแบตเอยแผงเอยเท่ากันเออคือเมื่อก่อนเนี่ยครับรุ่นนี้ขายดีมากเลย เอช วาย สามร้อย วัตต์แต่ตอนหลังอะเลิกขายไปครับเพราะว่า เอช วาย อ่ะมันทำรูตรงนี้มาเนี่ยมันทำรูข้างหลังมาทำให้น้ำเข้าได้เออผมก็เลยเลิกขายไปเพราะว่าลูกค้าบางคนน้ำเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็เสียดายอยู่มากเพราะว่าราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแสงทำได้โอเคมากเออแต่ตอนนี้ครับเนี่ยมันกลับมาแล้วครับ พี วาย สามร้อย วัตต์ตัวเนี้ยราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแบตเท่ากันครับสิบแอมป์ แบตเท่ากันสิบแอมป์แล้วที่สำคัญโคมใหญ่นี่โคมใหญ่ไม่ได้สว่างนะมันกระจายแสงได้ดีมันกระจายแสงได้ดี เคยเทสไปนี่ โคมครับยาวสามสิบเจ็ด กว้างยี่สิบเจ็ดนี่ตัว พี วาย นะครับแผง แผงสามสิบห้าคูณสามสิบห้าครับเนี่ย เนี่ยตัวนี้วัสดุเนี่ยมันดูแบบโอเคอะเรื่องความหนานะ เรื่องความหนามันจะบางกว่าเนี่ยแต่แบตเท่ากันนะแบตสิบแอมป์เท่ากันเนี่ยเรื่องความหนาไอ้ตัวนี้มันจะบางกว่าเห็นไหมครับ เนี่ยข้างหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะถ้าเกิดเปรียบเทียบให้ดูนะ ข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับตัว พี วาย ติดตลอดคืนไหมติดตลอดทั้งคืนครับแต่ช่วงตีสี่ตีห้าอาจจะแสงลดลงบ้างแต่ในคลิปมีรีวิวให้ดูแสงตอนตีสี่นี่โอเคเลยแสงมันจะแย่ตอนประมาณตีห้าห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวในคลิปมีให้ดูว่าแสงตลอดทั้งคืนเป็นยังไงผมทำรีวิวแสงตลอดทั้งคืนของไอตัว พี วาย มาแล้วสั้นๆคลิปนี้ไม่ยาวครับเป็นคลิปโปรโมชั่นเนี่ย แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยครับเนี่ยตัวเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาเท่ากันแล้วก็ครับซื้อภายในเดือนสิงหามีโปรใหม่มานี่ ซื้อสามดวงนี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สามดวงรับไฟติดผนังไอ้ตัวเนี้ยผมขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดวงหนึ่งเออเพราะว่าตัวไอ้รุ่นนี้มันแพงแพงกว่ารุ่นเก่า เป็นไฟติดผนังแบบอันนี้ครับ ประดับบารมีสวยสวยรุ่นนี้สวยอ่ะแต่มันแสงเยอะมันอาจจะแบบนี่เห็นปะเป็นแสงสีส้มเนี่ยรุ่นนี้แบบเอาไปติดปึ้ง สามดวงรับไฟติดผนังหนึ่งดวงทันทีเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราโดยรวมอ่ะไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยไฟอ่ะเนี่ยให้ดูของแถมก่อนของแถมหน้าตาดีมากเลยแบบเอาไปแบบเน้นประดับสว่างด้วยอ่ะสว่างเนี่ยมันจะเป็นแบบประมาณนี้ครับ สามดวงรับ ไอ้นี่ไปเลย แล้วพิเศษครับ อ่ะพิเศษโปรโมชั่น เพิ่งสองสอง โอนยี่สิบยี่สิบอ่าได้อยู่พิเศษครับถ้าเกิดท่าน ซื้อห้าดวง ไม่คงไม่มีใครซื้อหรอกมั้งห้าดวงรับไอ้ตัวนี้ไปสองดวงอ่าซื้อสามซื้อสามรับไอ้นี่หนึ่งเผื่อเผื่อมีคนซื้อห้าซื้อห้ารับไอ้นี่ไป ไปเท่าไหร่นะ ไปสองอ่า อ่าโดยรวมไอ้ตัวนี้ดีนะการติดตั้งเนี่ยกันน้ำเอ่อกันน้ำก็คือติดตั้งปกตินะครับ ติดตั้งปกติก็คือเนี่ยติดอย่างนี้เนี่ย น้ำยังไงก็ไม่เข้า มันไม่มีรูให้เข้าแล้วอ่าแต่ถ้าเกิดเอาไปหงายอย่างเงี้ย น้ำเข้าได้ หงายอย่างเงี้ยน้ำเข้าได้ถ้าเกิด คว่ำอย่างเงี้ยน้ำก็ระเหยเข้าแหมรุ่นนี้มีไฟสถานะเป็นแบบสวยงาม ตรงป่ะก็ไม่รู้นะเออแต่ก็ตรงอยู่นะเออก็ค่อนข้างตรงมันก็ดูดูรู้แบบคร่าวๆไฟสถานะโดยรวมนะรุ่นนี้ใช้ได้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถือว่าแบบไม่แพงถือว่าไม่แพง พี วาย สามร้อยอ่ะคลิปนี้ก็ไปดูรีวิวแสงเพราะว่าเป็นคลิปโปรโมชั่นโดยรวมอ่ะถ้าเกิดท่านเคยใช้ เอช วาย นะสรุปให้เลย ท่านเคยใช้ เอช วาย สามร้อยนะมาใช้ พี วาย ได้อยู่ข้อดีคือราคามันไม่แพงราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วมันได้อะไรขนาดเนี้ยถือว่าโอเคเลยอืมถือว่าโอเคเลย แต่ข้อเสียหน่อยๆนะคือแผงมันทำมาก็ ค่อน ทำมาเผื่อนิดเดียวอ่ะเออพูดง่ายๆแผงมันต้องโดนแดดทั้งวันวันไหนฟ้าครึ้มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าติดอาจจะแบบไม่ตลอดคืนอะไรมากแต่ไม่ต้องกลัวครับรุ่นนี้ลดแสงได้ ลดแสงแล้วมันก็จำค่าแสงเออท่านไม่จำเป็นต้องเปิดสว่างโล่ลดแสงมาสักหนึ่งระดับสองระดับเพื่อยืดให้มันติดตลอดทั้งคืนได้รุ่นนี้จำแสงอืมแต่แผงอ่ะพออยู่เพราะว่าแผงสามสิบห้าคูณสามสิบห้ามันชาร์จสิบแอมป์ได้เออแต่ถ้าเกิดในวันฟ้าครึ้มก็อาจจะอาจจะไม่ได้อ่านี่พูดกรณีที่แบบอันนั้นนะ เพราะว่าแผงยี่สิบเก้าคูณสามสิบห้ามันยังชาร์จไฟตุ้มสิบแอมป์ได้ในวันที่แดดจัดๆอ่าตัวนี้ถือว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวแสงกันว่ามันเป็นอย่างไรสนใจครับก็สั่งจองกันได้อ่าสินค้าพร้อมส่งแค่ห้าตัว พร้อมส่งห้าตัววันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันศุกร์ หลังจากนั้นส่งได้วันอังคารเออ สินค้าพร้อมส่งห้าตัว สั่งมาห้าตัวไม่สั่งมาเยอะ แล้วก็ส่งได้อีกทีวันอังคารอืมอ่าสนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับวันนี้ก็วันวันนี้วันก็วันศุกร์แล้ว <laughs> ก็อีกไม่กี่วันนะอืม ส่งได้อีกทีวันอังคารก็รีบหน่อยนะครับระวังของหมดรุ่นนี้มันจะหมดตอนไหนก็ไม่รู้อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ อ่าสวัสดีครับตอนนี้ทุ่มเก้านาทีก็ผ่านไปจากช่วงเดิมเล็กน้อย อันนี้ผมก็เพิ่มมาครับนี่ คือบางครั้งมองด้วยตามันไม่เห็น เราก็เพิ่มนี่ไอ้ที่วัดแสงมาเพิ่มครับแสงอยู่ที่สองร้อยสามสิบหกคือไอ้ตัวนี้มันเอาไว้ดูเฉยๆว่าแสงมันลดลงมากน้อยเพียงไหนไม่ได้อ้างอิงเป็น ลูมงลูเมนอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าไปอย่าไปยึดถือกับลูมงลูเมนเพราะว่าหลอดไฟเนี่ย หลอดไฟที่มันเขียนลูเมนนี่นะเออทำไมผมบอกอย่าไปยึดถือเนี่ย หลอดไฟที่มันเขียนว่าเป็นแบบมีมอกด้วยนะเออแล้วมันเขียนว่าเนี่ยกี่ลูเมนก็ไม่รู้ผมเอามาวัดมันก็เนี่ย พันแปดร้อยลูเมนความจริงมันวัดได้จริงๆมันก็แค่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อยอะไรประมาณเนี้ยไอ้พันแปดร้อยลูเมนนะมันแบบมัน มันสมมุติขึ้นมาอ่ะเพราะว่ามันสิบแปดวัตต์มันสมมุติว่าวัตต์หนึ่งเท่ากับร้อยลูเมนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือพันแปดร้อยลูเมนไม่ได้เป็นอันที่วัดจริงๆแต่ถ้าเกิดท่านจะอยากจะวัดลูเมนนะ ท่านเปิดแอปมือถือ หน่วยเป็นลักเนี่ยอันนี้หน่วยเป็นลักแล้วก็อยู่ห่างจากจุดกำเนิดแสงเมตรหนึ่งเออแต่มันก็ไม่ได้เป๊ะอะไรสักทีเดียวนะเพราะว่า ผมเคยทำให้ดูเอาไฟฉายจ่อไปตรงเนี้ยหุบแสงจ่อไปเนี้ย ลักหรือลูเมนเนี่ยเป็นหมื่นเลยแต่มันเป็นหมื่นแค่ที่จุดเล็กๆถ้าเกิดกระจายออกลักหรือลูเมนมันก็จะแบบต่ำลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอ่ะอย่าไปสนใจอะไรมาเลยเออเรื่องลักเรื่องลูเมนคือบางคนเขาแบบกี่ลักกี่ลูเมนมันไม่มีอะไรที่เป็นมาตรฐานผมกล้ายืนยันคำนี้เออเพราะว่าผมก็ลองและข้างกงข้างกล่องวัดไม่เคยได้ไม่เชื่อท่านหยิบของที่บ้านไปดูเลยแล้วก็เปิดแอป วัดเป็นลักห่างไปหนึ่งเมตรไม่ตรงกับที่กล่องเขียนแน่นอนฉะนั้นน่ะไอ้เครื่องอันเนี้ย มีไว้เพื่อดูเฉยๆว่ามันลดมากลดน้อยเพราะบางครั้งอ่ะ เราดูใช่ปะแสงมันลดแต่เรามองด้วยตาไม่ค่อยเห็นเออแต่อยากรู้ไงว่ามันลดมากลดน้อยก็ต้องเอาวัดนี่อันนี้สองสามสองเครื่องวัดเป็น Unix T รุ่น ยู ที สามแปดสามก็ได้มาตรฐานอยู่ยี่ห้อนี้ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรารอดูกันดึกๆครับว่าเป็นยังไง ของตัว พี วาย สามร้อย มันแทน เอช วาย สามร้อย ได้นะแต่ไม่ค่อยได้เอามาขายเพราะว่าของมันหมดเอออันนี้ของมันเพิ่งมา ของมันเพิ่งมาก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเยอะเปล่า หมดตอนไหนก็ไม่รู้เป็นรุ่นที่แบบรุ่นแบบซุปเปอร์คุ้มอ่ะเออซุปเปอร์คุ้มเดี๋ยวเรามาดูกันดึกๆว่าเป็นยังไงดูดิดูห้องนี้ไม่ได้แบบ เนี่ย ห้องเดียวเนี่ยห้องเนี้ย ไม่ได้มีไฟเลยนะมีไอ้ พี วาย สามร้อย แต่มันเพิ่งเปิดนะเนาะดึกๆมันอาจจะลดลงแสงลดลงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันดึกๆอ่ะเห็นปะแสงลดลงกับตาเลยเห็นปะ คือเนี่ยเปิดไปประมาณสิบนาทีแสงมันก็ลดลงอย่างที่บอกครับเวลาซื้อสปอตไลท์โซล่าเซลล์อะร้านผมจะไม่แบบเปิดอู้สว่างเพราะว่าเปิดใหม่มันสว่างกันทั้งนั้นแหละเปิดไปสักพักลดลงเนี่ยอันนี้ลดลงกับตาเลย ผ่านไปสิบนาที ค่าตอนแรกสองร้อยกว่าเหลือหนึ่งร้อยหกสิบสี่เห็นไหม เออถ้าเกิดอยากซื้อสปอตไลท์โซล่าเซลล์แบบ real ๆอยากเห็นแสงแท้ๆว่าทั้งคืนมันเป็นยังไงดูร้านผมเออผมจะไม่บอกว่าโอ้โหมันสว่างมากมันไม่ทั้งคืนนี่ตอนแรกสิบนาทีแรกอยู่ที่สองร้อยแล้วก็เหลือหนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วก็ลดลงไปเกือบครึ่งมันเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นแหละเปิดแรกๆมันจะสว่างต่อให้รุ่นถูกๆมันก็จะสว่างมันวัดกันที่ทั้งคืนเนี่ย ไอ้ของเนี้ยมันวัดกันที่ทั้งคืนก็ลดลงไปเยอะอยู่นะเออ เพราะว่าแต่ก็ แสงมันก็โอเคอยู่อ่ะแต่มันก็ลดลงไปจากเดิมแต่มันก็ไม่ได้มืดอะไรเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แหละสปอตไลท์จะแสงคงที่บอกได้เลยว่าไม่มีรุ่นละพันสองพันสามพันสี่พันไม่มีเออต้องต่อไฟเองต้องต่อไฟเองถึงจะแบบแสงคงที่เออแต่นี้ไม่ต้องเดินผ่านแสงอย่างนี้แหละแต่มันจะค่อยลดเป็น step step ไป ทุกกี่ชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเราเรากันดึกๆว่าเป็นยังไงต่อครับ เนี่ยครับตอนนี้ทุ่มสิบสี่อ่ะ ก็เปรียบเทียบกับไฟตุ้มไอ้ตัวนี้เจ็ดเก้าเก้าเป็นของ ซี เค แอล ลักษณะไอ้สปอตไลท์อ่ะมันจะแสงไปข้างหน้าส่วนไฟตุ้มแสงมันจะกระจายรอบอ่ะมันจะกระจายรอบเอาไว้ติดเนี่ยตรงนี้ใช่ปะถ้าเกิดติดอย่างเงี้ยเราก็เอาไฟตุ้มมาอันนี้ก็ได้เห็นว่าเห็นปลาเออ ติดเนี่ยแขวนไว้ เนี่ยไฟตุ้มแต่ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าแสงมันจะกระจายรอบมันอาจจะติดเออแต่มันก็พุ่งลงข้างล่างเยอะอยู่นะพุ่งลงข้างล่างเยอะอยู่เออแต่มันจะให้ดีอ่ะก็ต้องติดแบบว่าในบ้านจะดีกว่าอ่า เนี่ยไฟตุ้มเอามาแบบแขวน แขวนไว้เพราะว่ามันมีต้นไม้ไงแสงที่จะกระจายมันจะเสียเออ แสงที่จะกระจายข้างๆมันจะมาเสียแต่ก็แขวนไว้ได้เอออันนี้เป็นไฟตุ้มไฟตุ้มอันนี้เป็น ซี เค แอล อ่าเป็นรุ่นแบบสว่างดีแต่ ถ้าเกิดเปิดสุดอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงโดยประมาณเออเพราะว่าแบตมันสิบแอมป์เท่ากันสว่างเนี่ยเหมาะเหมาะสำหรับแบบขายไปขายของตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยแขวนเนี่ย สว่างเนี่ยอันนี้เป็นไฟแบบประดับสวนเนี่ยดูปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนอนกันยังเนี่ย เป็นไฟตุ้มตัวละเจ็ดเก้าเก้าไม่กันน้ำ ติดข้างนอกไม่ได้อืม แล้วก็แผงก็เล็กกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้หน่อยนึงอืม ถ้าเกิดอยากติดทั้งคืนก็ต้องเปิดระดับประมาณระดับสามอืมระดับสี่ก็ติดทั้งคืนแต่ต้องโดนแดดทั้งวันจริงๆอันนี้เป็นส่วนของไฟตุ้มหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะสปอตไลท์กับไฟตุ้มต่างกันยังไงอันนี้ก็จะเป็น ซี เค แอล ตัวละเจ็ดเก้าเก้า ส่วนถ้าเกิดใครติดในบ้านก็เอาเป็น ซี เค แอล ก็ได้นะเพราะว่าแสงมันก็กระจาย โอเคอยู่แต่ถ้าเกิดอยากติดข้างนอกกว้างๆก็เป็น พี วาย เออก็อยู่ที่ว่าจะเอาแบบไหนแต่ถ้าเกิดซื้อไปเผื่อก็ พี วาย ก็ได้ อืม อย่างนี้เป็น ซี เค แอล เจ็ดเก้าเก้า แบตแบตเท่ากันแผงเล็กกว่าหน่อยนึงเออความสว่างก็เป็นแบบคนละการใช้งานนะเนาะอ่าเป็นประมาณนี้ครับ สวัสดีครับตอนนี้สองทุ่มนะครับเนี่ยไอ้ไฟตุ้มก็ยังติดดีอยู่นะอันนี้ให้ดูเฉยๆ เนี่ยมีคนมารดต้นไม้ อาร์มอาจจะเข้าได้ไม่ดีอ่ะเราไม่ขายไฟตุ้มคลิปนี้คลิปนี้เราจัดโปร พี วาย เนี่ย พี วาย ตอนแรกแสงตอนทุ่มหนึ่งมันสองร้อยหกสิบ แล้วก็ทุ่มสิบมันร้อยหกสิบ ตอนนี้แสงเหลือเท่าไหร่อ่ะเปิดกันจะจะ อ่าแสงตอนทุ่มสิบถึงสองทุ่ม ยังเป็นแสงเดิมอยู่อ่า ตอนนี้เนี่ยร้อยห้าแปดมันก็ลดลงมานิดหน่อยจากร้อยหกห้าเหลือร้อยห้าแปด ก็หมายความว่าเปิดมามันจะสองร้อยกว่าหลังจากนั้นก็จะเหลือร้อยหกสิบอ่าแล้วมันก็ลดลงมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผ่านไปชั่วโมงเนี่ยแสงก็ยังแบบว่าโอเคเนี่ยอันนี้ถือว่าผ่านนะในชั่วโมงแรก ถือว่าผ่านสำหรับไฟ พี วาย ร้อย เนี่ยเอาไปติด กว้างๆห้องเนี่ยห้องเดียวอยู่ แต่อยู่ทั้งคืนป่ะไม่รู้อ่ะไฟสถานะตอนนี้ เหลือสี่ขีดอ่าเป็นสีสีเหลือสี่ขีดถ้าเกิดแบบสมมติเราเชื่อมั่นในไฟสถานะ เชื่อได้ปะก็ไม่รู้แต่โดยดูโดยรวมอ่ะชั่วโมงแรกยังโอเคอยู่ สำหรับ พี วาย ร้อยอ่า เอ้ยไม่ใช่ พี วาย ร้อย พี วาย สามร้อยจริงๆมันมีรุ่นเล็กด้วยนะแต่รุ่นเล็กไม่แนะนำไม่ค่อย work ซื้อมา test แล้ว มีรุ่นนี้ใหญ่สุดแล้วมันก็โอเคสุดแล้วนะอ่า เดี๋ยวรอดูดึกๆว่าเป็นยังไงกันต่อครับ สวัสดีครับตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็มาดูไฟโซล่าเซลล์ นี่ มาดู พี วาย สามร้อย ตอนสองทุ่มครึ่งเราเปิดกันตอนทุ่มหนึ่งผ่านไปชั่วโมงครึ่ง แสงก็ลดลงมาอีกนิดหน่อยเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสี่จากหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าแต่ก็ดูดิคือถ้าเกิดไม่ได้บอกว่าลดก็คิดว่ามันเป็นแสงปกติเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้ารอบหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบแล้วก็ให้ทายกันเล่นๆว่ามันลดไม่ลด เนี่ยคือถ้าเกิดเนี่ย ถ้าเกิดมาถ่ายอย่างเงี้ยมันเหมือนแสงปกติเลยนะเออ มันลดแต่ตาก็แบบมองไม่ค่อยเห็นอะไรมากต้องใช้เครื่องวัดมันได้ดูไงว่ามันลดเป็น step step อะไรประมาณนี้แต่โดยรวมอะถือว่าใช้ได้นะไอ้ตัวนี้เป็นราคาเก้าเก้าเก้าที่ ถือว่าโอเค เอามาแบบแบบเป็น เอช วาย เป็นโคมใหญ่ สไตล์ modern ดูแบบดูสวยงามทันสมัยไอ้บางครั้งไอ้โคมดำๆมันก็ไม่ค่อยสวยเนาะเอออันนี้มันดูแบบเออดูแบบเป็นแบบ modern สีขาวๆชอบ ดูดูเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทั้งคืนเนี่ยแสงมันจะเป็นยังไง เนี่ยดูดิ ห้องนี้เอาให้ดูถ่ายรอบๆเลยห้องนี้มีดวงเดียว พี วาย เนี่ยไฟสถานะอยู่ข้างล่าง เนี่ย ส่องได้ทั้งห้องห้องก็กว้างอยู่ ถือว่าโอเคเอาไปแบบไปติดห้องเก็บของติดโรงรถติดอะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ไอตัว พี วาย สมราคาแบบเป็นราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพก็โอเคเลยนะเออมันอาจจะไม่ได้พรีเมียมเท่าแบบ เจ ดี หรืออะไรตัวที่แบบ สามพัน สี่พัน แต่มันก็ทนเออทน สปอตไลท์จริงๆมันก็ทนทุกรุ่นนะเออถ้าจ่ายขึ้นขึ้นอีกมันก็จะสว่างขึ้นอีก แต่ตัวเนี้ยส่วนมากเนี่ยความสว่างในโรงรถอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องการสว่างอะไรมากมายหรอกแค่ตัวนี้ก็ถือถือว่าเพียงพออ่ะ เนี่ยไอตัวนี้สุดยอด สวัสดีครับ ตอนนี้สามทุ่มห้าสิบสามก็ตีเป็นสี่ทุ่มแล้วกัน ก็เปิดมาแล้วเกือบสามชั่วโมงเนี่ย ผมถึงบอกไงไฟตุ้มเปิดมาสามชั่วโมงแสงมันยังจัดจ้านอยู่เลยนะ เออ ถ้าเกิดสมมติ พี วาย ใครแบบไม่สนใจก็ไฟตุ้มก็ได้ เจ็ดเก้าเก้า รุ่น ซี เค แอล รุ่นนี้มันเป็นรุ่นเน้นสว่าง สว่างหัวค่ำกลางคืนก็อาจจะแบบหรี่ๆไปบ้างก็ให้อภัยไปบ้าง แต่ พี วาย เนี่ยมาดู พี วาย คลิปนี้ ที่จัดโปร ท่านคิดว่าแสงมันลดลงไหม ดูอ่ะให้ดูรอบๆเลย เห็นไหมครับ เนี่ย เมื่อก่อนติดไฟ เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง เปิดไว้ ผ่านไปสามชั่วโมง อ่าเดี๋ยวลอง เนี่ยแสงอยู่ที่ร้อยหกโดยประมาณ ก็ลดลงจากเดิมนิดหน่อย ก็ถือว่าโอเค ผ่านไปสามชั่วโมง สวัสดีครับ ตอนนี้ห้าทุ่มหนึ่งนาทีนะครับ นี่ อันนี้ไฟติดผนัง โอ้ นี่ เดินผ่าน ไอเนี่ยโหมดสอง เดินผ่านแล้วจะสว่างวาบขึ้นมา แล้วก็กลับเป็นไฟหรี่อย่างตอนแรก อ่า อันนี้โหมดสามเป็นไฟแบบสว่างต่อเนื่อง จนกว่าแบตมันจะหมด ก็เปิดมาตั้งแต่ สองทุ่มมั้ง เออ ก็โอเคอยู่นะ ไฟติดผนัง ก็ขายเหมือนกันไอตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู กันครับนี่ไฟตุ้มเนี่ย ไอตัวเนี้ย อย่างที่บอก ถ้าแบตเต็ม อยู่ได้ทั้งคืน แต่เนี้ยบอกว่าเลยว่าแบตมันไม่น่าจะเต็ม เพราะว่าไฟมันเริ่มหรี่ลงแล้ว อ่า เพราะว่าแผงโดนแดดไม่ทั้งวันนะ ไอตัวนี้มันแผงโดนแดดไม่ทั้งวัน ซี เค แอล เนี่ยผมจะบอกกับลูกค้าเลยว่าต้องให้แผงโดนแดดทั้งวัน ถึงจะเปิด โหมด ระดับสามได้ทั้งคืน แต่บางคนเนี่ย อ่ะ อย่างไอตัวนี้ใช่ปะบางครั้งผมรีวิวไปว่าอยู่ได้ อยู่ได้กี่ชั่วโมงนะ หกถึงแปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย บางคนบอกว่าเนี่ย เปิดได้ เปิดได้แค่สี่ชั่วโมงไฟก็หรี่แล้ว อันนี้มันเป็นที่การรับแสงที่บอกว่าเปิดได้หกถึงแปดชั่วโมงอ่ะ กรณีที่ชาร์จไฟเต็ม แต่อันเนี้ยวันเนี้ยฝนตกฟ้าครึ้ม มันก็เป็นอย่างที่เห็น ฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดอยากได้ไฟตุ้มที่ทั้งคืนน่ะ ต้องไปเอา ที เอส เอ็ม อืม แต่ ที เอส เอ็ม มันก็จะไม่สว่างช่วงหัวค่ำเท่าตัวเนี้ย เออ ตัวนี้อยากได้ทั้งคืนก็ต้องหรี่ไฟอ่ะ เนี่ย คือระบบไฟตุ้มมันจะแบบ ค่อนข้างยุ่งยาก ไม่เหมือนสปอตไลท์อ่ะ สปอตไลท์มันจัดการแสงได้ค่อนข้างโอเค เออ อ่ะ มาดูสปอตไลท์ครับ หรือ floodlight อะไรก็แล้วแต่นี่ ตอนห้าทุ่มเนี่ย ยังโอเคอยู่เลย เออ ไฟเหลือสามขีด อ่า สถานะเหลือสามขีด ก็เหลือแปดสิบเอ็ดนะ เปิดมาแล้วสี่ชั่วโมง แสงเหลือแปดสิบเอ็ดก็โอเคอยู่ เดี๋ยวดูกันครับว่าดึกๆจะเป็นยังไงต่อสำหรับไอ้ไฟตัวนี้ครับ สวัสดีครับตอนนี้ห้าทุ่มเก้านาทีนะครับ แสงไฟก็จะเป็นประมาณนี้ห้าทุ่มเก้านาทีที่ผมให้มาดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอาจจะอยู่ไม่ถึง ผมเอากล้องวงจรปิดมาตั้งแล้วกล้องวงจรปิดมุมมันก็จะกว้างกว่า เดี๋ยวหลังจากนั้นน่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมขอเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วกันอ่าภาพมันจะกว้างกว่าซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยไม่ได้เปิดไฟช่วยอะไรนะเออ ไม่ได้เปิดไฟช่วยอะไรที่มันกระพริบปิ๊บปิ๊บอะเพราะว่ามันจับการเคลื่อนไหวเออผมยังไม่ได้ตั้งกับอันนั้นมันไม่ได้มีไฟช่วยอะไรเนี่ยที่มันกระพริบปิ๊บปิ๊บมันกระพริบแป๊บเดียวเพราะว่ามันเคลื่อนไหวเออ แต่หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้กระพริบเห็นไหมครับอ่าอันนี้เป็นไฟ พี วาย แบต ตอนนี้เหลืออยู่แค่สองขีดโอ้โหน่าลุ้นมาก ผ่านไปสี่ชั่วโมง แบตจาก เจ็ดจุดแปด แอมป์ถึง แปด แอมป์เหลือสองขีดจะอยู่ทั้งคืนไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าห้องนี้ไม่มีไฟอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกันที่กล้องวงจรปิดครับ สวัสดีครับตอนนี้ตีสองห้าสิบเก้าก็ประมาณตีสามนะครับ ก็ไฟโซล่าเซลล์ที่เปิดระบบแบบ ไอตัวเนี้ยเนี่ยนะถ้าเกิดเปิดแบบไฟติดต่อเนื่องก็ไฟอันนี้ลงไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเปิดระบบไฟดีแล้วคนเดินผ่านเป็นเซ็นเซอร์ก็ยังติดดีอยู่เลยแนะนำให้เปิดอ่า แต่ไปดูครับ โซล่าเซลล์มันจะมีสองระบบคือ คนเดินผ่านแล้วสว่างกับสว่างตลอดอ่า อันนี้ตีสามเห็นไหมครับว่าไอ้ดวงเนี้ยมัน ดับไปแล้วเออมันเป็นหิ่งห้อยไปแล้ว แล้วมาดูกันว่า พี วาย จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นแสงตอนตีสามอืมมันก็ ลดลงจากตอนหัวค่ำอ่าแต่มันก็ไม่ได้มืดตึ๊ดตื่นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู แสงก็เหลือประมาณสามสิบเอ็ดโดยประมาณครับสำหรับ พี วาย อ่าแสงตอนตีสามอีกประมาณสามชั่วโมงก็เช้า ก็มาดูกันว่ามันติดยันเช้าจริงป่ะ ก็ราคาเนี้ยได้ขนาดนี้บอกได้เลยว่าโอเคมากเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซี สาม ยังแบบยังเห็นเออแต่มันไม่ได้ชัดเท่าตอนหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูดิรอบๆก็ยังโอเคแต่ไกลๆก็อาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันแบบตีสามแล้วเนาะมันทำงานมาทั้งคืนแล้วไฟสถานะก็ล่อแร่แล้วเหลือขีดเดียว เหลือขีดเดียว ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ยันเช้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไปอ่า สวัสดีครับตอนนี้ตีสี่สองนาทีนะครับนี่ ถ้าเกิดเป็นไฟตุ้ม ที เอส เอ็ม มันก็ติดทั้งคืน อ่ามันเร่งแสงได้ด้วยนะครับอ่าคือมันจะเป็นระบบแบบประหยัดแบตเตอรี่เนาะวันหนึ่งใช้ประมาณ ห้าหก แอมป์จาก สิบ แอมป์เราสามารถกดรีโมทเร่งแสงได้ อ่ารีโมทพังปะเนี่ยอ๋อรีโมทผิด ไม่ได้พังรีโมทผิดอ่าเดี๋ยวผม เอออันนี้ผมก็ test ไฟอยู่ test ชาร์จไฟ นี่ทุกตัวนะผมเทสว่าแบตมันเต็มเปล่าทุกตัวเออเพราะว่า ได้สินค้าไปจะได้ไม่มีปัญหาอย่างไอ้สองตัวนี้ชาร์จเรียบร้อยแล้ว เออแล้วก็สองตัวนี้กำลังชาร์จอยู่ ไอ้ตัวนี้ก็กำลังชาร์จอ่าเดี๋ยวผมระหว่างเปลี่ยนฐานรีโมท อ่าเปลี่ยนแล้วนี่ ดูนะครับ กด รีโมท ถ่านไม่ดี อุ้ยได้อยู่นะนี่ กดเห็นไหม กดปุ๊บมันก็จะกลับมาสว่างอ่า ไอไฟติดผนังก็แนะนำใช้โหมด โหมดสองอ่า เดี๋ยวเรามาดู ไฟ พี วาย สามร้อยอ่ะ พี วาย สามร้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะอยู่รอดถึง ตีสี่ไหม อืม ตอนแรกตอนตีสามมันก็เหลือขีดเดียว ตอนนี้มันก็เหลือขีดเดียว ไฟ อ่า อ่ะก่อนที่จะไปดูค่าแสงเนี่ยความสว่างก็ อันนั้นก็ไม่ค่อยจะสว่างแล้วไกลๆเออแต่ใกล้ๆก็ยังโอเคอยู่ก็อย่างว่าเนาะมันก็ตีสี่จะตีห้าแล้ว นี่แสงก็อยู่ที่ยี่สิบสามโดยประมาณ โดยรวมถือว่าไอ้ตัวนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย ติดแบบ ตลอดคืน แล้วก็แสงแบบตอนตีสี่ตีห้าก็ยังแบบว่าโอเคอยู่อันนี้ตอนตีสี่ เดี๋ยวตีห้าเดี๋ยวเรามาดูจากกล้องวงจรปิดแล้วกัน ว่าเป็นยังไง แต่เนี่ยแต่แบตมันก็เหลือแบบเหลือเหลือขีดเดียวอืมแต่แบตก็โอเคอยู่นะเออแบตก็โอเคอยู่วันนี้ก็ชาร์จมา เจ็ดแปด แอมป์เต็มเปล่าก็ไม่รู้อืม ก็ถือว่าทำแสงทำอะไรได้ดีทั้งตอนหัวค่ำแล้วก็ตอนแบบใกล้ๆเช้าอ่ะสำหรับตัวนี้ครับ เนี่ยครับเป็นแสงจากกล้องวงจรปิดตีสี่ห้าสิบเก้ากล้องมันจะแบบดูแสงสว่างไปนิดนึงเนาะอ่า อันนี้ตีห้าสามสิบหกครับเนี่ย เห็นไหมครับคือสว่างไม่สว่างมันอยู่ที่กล้องด้วยผมจะใช้กล้องถ่ายก็ได้นะกล้องวงจรปิดแต่มันดูสว่างเกินจริงไปหน่อยอ่าอันนี้เป็นตอนประมาณเกือบหกโมงไฟมันน่าจะแบบ ริบหรี่และจน กล้องวงจรปิดมันต้องเปิดอินฟราเรดทำให้ภาพเป็นขาวดำอ่าก็อาจจะไม่ถึงหกโมงนะก็ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไหวอ่าอันนี้ตอนเจ็ด หกโมงกว่าแสงข้างนอกมันเข้ามาก็ทำให้ภาพเป็นสี สวัสดีครับตอนนี้บ่ายหนึ่งกว่านะครับก็มาดู นี่ก่อนที่จะทำรีวิว ก็มาแกะครับเนี่ยไฟก็ยังสู้ชีวิตอยู่ มันแบบติดแบบเหมือนไม่ติดแล้วแหละเออแต่มันก็ยังมีไฟอันนี้อยู่ ติดที่เรียกว่าไม่ติด แต่จริงๆสักตีห้ากว่าเกือบหกโมงมันก็เริ่มไม่ติดแล้วถ้าเกิดดูจากกล้องวงจรปิด ก็โอเคอยู่นะครับในราคานี้ถือว่าทำได้ดีของ พี วาย สามร้อย ครับ